สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเทคน่ารักจังรี อันนี้ใครเนี่ย ใครเนี่ยมัน ช่องอะไรเนี่ย ช่องอะไร ฮะช่องอะไร ค่ะวันนี้นะคะก็ เพื่อนให้ของมานะคะก็ ชื่อว่าแนนนี่เพื่อนที่รู้จักและเพื่อนเคยมาบ้านและเพื่อนก็เคยเล่น เท่านั้น เคยเล่นเคยมาบ้านเคยเล่นเคยกันเคยไปซื้อของหลายอย่างแล้วเขาก็เลยแกะไข่สะพายนะคะแล้วไม่ได้ถ่าย ก็เลยแกะสะพายแบบ เป็นคิตตี้นะคะโอ้โหแสงสวยงามมาก มันไม่โฟกัสถ้าทำอย่างนี้มันก็จะไม่เห็นแล้วนะคะ นี่มีลายเส้น ลายเส้นอาจจะมองไม่ชัดเพราะเรา โฟกัสซีโฟกัส โฟกัส โฟกัสอะ มันไม่โฟกัสเลย นี่นะลายเส้นคิตตี้ตรงนี้ แล้วก็ตัวคิตตี้แล้วก็มีพวงกุญแจขอบคุณเพื่อนนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ขอบคุณเดี๋ยวเพื่อนก็มาล้ออีกใช่ไหม ฉันก็จะไม่ดังใช่ไหม เพื่อนล้อเนี่ย โอเคสำหรับวันนี้ก็มารีวิวแค่นี้น่ารักน่ารักไปก่อนนะคะบ๊ายบาย